ไม่เหลือทรัพย์มรดกแล้วฮะไม่เหลือทรัพย์มรดกแล้ว
ใช่เพราะว่ามรดกมันไม่มีแล้ว คือถ้ามรดกเนี่ยคือต้องเป็นคุณปู่ตายเราถึงมีการแบ่งกันเป็นสัดเป็นส่วน
ถูกต้องครับ
แต่อันนี้เขาโอนให้ก่อนตายนะคะ คุณน้อย
ได้ครับ
ลองถามคุณอาดูนะคะ ว่าคุณปู่ยกอะไรให้เราบ้างหรือเปล่า
ก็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 ไม่แน่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเข้ามาช่วงสงกรานต์นี้ก็อาจจะเรียบเรียบ
อืม
เรียบเรียบเรียบเคียงเคียงถามเขา
ลองลองเรียบเรียบเคียงเคียงถามดู
เรียบเรียบเคียงเคียงถามครับก็อาจจะอ้างเหตุว่าหลานเนี่ยมันกำลังโต
ค่ะ
จะต้องใช้จ่ายในการที่เรียนต่อ
อืม ค่ะ
ปริญญาปริญญาก็ว่าไปนะฮะ
อืม
ก็ก็อาจจะ
ค่ะ
คิดว่าปู่เนี่ย
อืมอืม
มีเหลืออะไรไว้ให้หลานเป็นทุนการศึกษาไหมก็ออกต้องออกไปตะล่อมอย่างนั้นฮะ
อืม ใช่นะคะ ลองถามดูแบบนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเรียบเทียบเคียงเคียงถามดู
บางทีน้อยก็จะรอดูว่าเออถ้าแกเสียชีวิตไปดูก่อนว่าเออว่าลูกชายนี่จะได้อะไรมั่งอย่างนี้ค่ะอาจารย์
อืม
ครับครับ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ลองดูนะคะ
แค่นี้นะคะ
ครับ
ค่
อาจารย์
ครับขอบคุณมากครับคุณน้อยครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะ คือถ้าเป็นมรดกนี่แหละ คนที่เสียชีวิตมันถึงจะมีการแบ่งกัน แต่ถ้าโอนไปแล้วของใครของมัน
ถูกครับ ให้ก็คือจบ ถูกต้องครับ
อืม นะคะตอนนี้มีอีกสายหนึ่งค่ะ
ถูกต้องครับ
คุณพงศักดิ์นะคะ ปรึกษาเรื่องของรถยนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคุณมงศักดิ์ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะคุณพงศักดิ์
เป็นครับ
คือผมปรึกษาเรื่องรถยนต์หน่อยฮะ
เป็นครับ
ค่ะ
เขาขี่มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วผมอะไปอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขา เข้ามาหาผมอีท่าไหนไม่รู้ มาหาผมอะ
อืม
แล้ว
ครับ
ผมสลบไปประมาณสิบกว่าวันนะมั้ง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งยังไม่รู้ตัว ของในรถอะของผมก็มีลูกผมสองคน
อืม
ครับ
มีแม่คนหนึ่ง ที่บาดเจ็บนะมีผมตอนนี้เจ็บหนักแล้วผมทำงานไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ทำงานไม่ได้เลย จะจะถามว่าเราจะร้องเรียนอะไรเขาได้มั่ง
ครับ
อืม ค่ะ
เขาวิ่งเข้ามาชนในเลนเราเลยใช่ไหมครับ
อะไรฮะ
เขาขับรถวิ่งเข้ามาชนในเลนของเราถูกไหมครับ
เออคนละเลนครับคือคนคนละฝั่งเลยคนละถนนเลย
เอาคนละฝั่งเราวิ่งอยู่ในฝั่งเราดีๆแล้วเขาขับข้ามจากฝั่งของเขาเข้ามาชนในฝั่งของเราถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแปลว่าเขาวิ่งเข้ามาชนในเลนเราถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ครับเขาไม่เขาไม่ค่อยบาดเจ็บนะแต่ผมบาดเจ็บ
อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วคือเขาขับเข้ามาชนในเลนของเราในฝั่งของเราถูกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้พอขับมาชนปุ๊บเนี่ย แล้วมีคนบาดเจ็บกี่คนครับ
เออลูกผมสองคนแม่ผมคนหนึ่ง
ครับ
แล้วตัวผมสี่คนครับรวมแล้วสี่คน
แล้วไปรักษาพยาบาลตอนนี้ดีขึ้นทั้งสี่คนแล้วหรือยังครับ
เหลือ เหลือตัวผมคนเดียวอ่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งสี่คนดีขึ้นแล้วเป็นปกติแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวที่บาดเจ็บ ตอนนี้ยังไปทำงานไม่ได้เลยตอนนี้คือยังยังบาดเจ็บอยู่
ไม่ลูกคุณสองคนกับกับกับอีกท่านหนึ่งเนี่ย
อืม กับ อ่ากับคุณแม่อืม
กับคุณแม่เนี่ยทั้งสามทั้งสามคนนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นปกติแล้วใช่ไหมครับ
เออเดินเดินได้ครับปวดเดินได้แต่ปกติไม่เท่าไหร่ครับเดินได้
อ๋อ เดินได้ แต่ไม่ค่อยปกติเหมือนเดิม
ยังไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ
อืม
ครับ
คราวนี้ได้ไปหาหมอรักษาพยาบาลบ้างไหมครับ
เอออืมคุณไปอยู่ครับคุณแม่ไปอยู่คุณแม่
อ่าค่ะ
แล้ว
กับลูกสองคน
แล้วคุณพงศักดิ์ไม่ได้ไปหาหมอเลยเหรอ
ผมไปแต่ผมเพิ่งกลับมาเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเมื่อสองวัน
ค่ะ
อันนี้รถชนนานยังครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตอนตอนนี้ยังยังตอนนี้แขนคือคือหักแล้วก็ แล้วก็เขาดามมาอยู่
ค่ะ
ไม่ผมถามว่ารถชนนานยังครับ
อ๋อตั้งแต่ก่อนปีใหม่ฮะ
ก่อนปีใหม่
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ไปหาหมอ
ค่ะ
แล้วได้เก็บบิลพวกค่ารักษาพยาบาลอะไรไว้ไหมครับ
เออตอนนี้ครับตอนนี้ตัวผมมารักษายังยังยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยตอนนี้คือผมยังยัง
อ่า แล้วเขาให้บินมั่งไหมคะตอนที่เวลาเราจ่ายไปอืม
เก็บพวกใบเสร็จต่างๆพวกค่ารักษาพยาบาลทั้งทั้งสี่คนได้เก็บใบเสร็จอะไรไว้ไหมครับ
อืมตัวลูกผมกับแม่ผมยัง
อืม
ยังเก็บไม่ได้เก็บนะแต่ตัวผมอะยังยังรักษาอยู่
ค่ะ ยังรักษาก็คือยังไม่จ่ายเงินแค่รักษายังรักษาอยู่เรื่อยๆก็เลยยังไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหมคะว่าค่าสุทธิเท่าไหร่
ครับยังไม่จ่าย เออมันเป็นประกันสังคมอะฮะมัน
อ๋อค่ะ
เลือกผู้ไม่ได้เลยฮะ
อ๋อค่ะก็คือจ่ายเป็นประกันสังคมไปอืม
อ่าแต่แต่ลูกของคุณทั้งสองคนเนี่ยกับคุณแม่ของคุณก็ไม่ได้ใช้สิทธิประกันสังคมถูกไหมครับ
คุณแม่คุณแม่ใช้สามสิบบาทฮะ
โอเคแล้วลูกสองคนล่ะ
อ๋อค่ะ
ใช้คนเดียวฮะ ใช้คุณแม่คนเดียวแล้วตัว
อ๋อ
แล้วลูกอีกสองคนเนี่ยใช้อะไร
ผมใช้ประกัน
ลูกสองคนจ่ายเงินสดหรือเปล่าคะ
ลูกสองคนเหรออันนี้เรื่องนี้แฟนผมเป็นคนจัดการนะฮะผม
ค่ะ อ๋อ
โอเคเอาผมสรุปอย่างนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ อืม
ผมสรุปเลยอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าคุณรวบรวมค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับคุณพงศักดิ์
อืม
นะครับและตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นเหตุเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็คงจะไปดำเนินคดีอาญากับคนที่ชนคุณอยู่แล้วครับแล้วคนที่ชนคุณเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมเข้ามาดูแลคุณบ้างไหม
เขาเข้าก็เข้ามาอยู่นะเข้ามาอยู่
ค่ะ อืม
โอเคแล้วเขาได้แสดงเจตจำนงอะไรบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
อืมตอนเนี้ยคือคดีอ่ะ คือ
อืมอืม
ผมแจ้งความไปแล้วแล้วเขาทำคดีกันอยู่
ค่ะ อ่า
เออ แล้วทีเนี้ยเขายังเรียกค่าสินไหมอะไรเขายังไม่ยอมหรือไงไม่รู้
อ๋อ
แล้วรถรถเขามีประกันไหมครับ
เขามีประกันเรื่องเรื่องรถอะมีอยู่ฮะ
อ่านะคะ
เขามีประกันโอเค
แต่ว่า
ถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยผมเรียนงี้ครับผมสรุปให้คุณพง
อืมอืมพงศักดิ์ค่ะ
คุณพงศักดิ์งี้เลยครับอันดับแรกเลยคุณรวบรวมค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็คุณดูว่าคุณขาดงาน นานเท่าไหร่รายได้คุณหายไปเท่าไหร่นะครับแล้วถามหมอให้หมอเขาสามารถออกเป็นใบให้ได้ฮะว่า
ค่ะ
ประมาณการการรักษาพยาบาลจนหายแล้วเนี่ยจะต้องใช้เวลากี่เดือนถึงจะหายกลับมาเป็นปกติที่สามารถทำงานได้แล้วต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณการเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเอาตัวเลขนี้เป็นตัวตั้งในการที่จะเจรจาต่อรองเรียกค่าเสียหาย
อืม
กับคนที่ขับมาชนคุณพงศักดิ์นะครับ
ค่ะ
และยิ่งถ้าเขามีประกันยิ่งดีนะครับเพราะเดี๋ยวบริษัทประกันก็จะเข้ามาเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายแทนของคน
อืม ค่ะ
ชนคุณพงศักดิ์
อืม
ส่วนเกินกว่าที่ประกันจ่ายก็ไปไล่เบี้ยกับคนชนคุณพงศักดิ์เพราะในกรณีอย่างนี้เนี่ยเขาต้องมารีบมาดำเนินการเข้ามาเยียวยาถ้าเขาไม่เยียวยาเลย
ค่ะ
นะครับเขาก็อาจจะมีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ค่ะ เราสามารถฟ้องทางแพ่งและค่าเสียหายได้เลยไหมคะตอนนี้
ได้ครับฟ้องได้ครับ
อืมนะคะ
ฟ้องได้ครับตอนแรกผมว่ายังไม่ต้องฟ้องขนาดนั้นเดี๋ยวให้ตำรวจเขาเป็นคนคุยแล้วตรงนี้พูดพ่วงเข้าไปนะครับคุณมีสิทธิ์ฟ้องได้ภายในเวลาหนึ่งปี
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมคิดว่าจะฟ้องให้ไปฟ้องช่วงประมาณตุลานะครับเพราะชนเดือนเดือนธันวาฟ้องสักตุลาพฤศจิกาก็ได้
อืมนะคะ
ระหว่างนี้ให้ตำรวจคุยเผื่อว่าเขาจะยอมและบริษัทประกันเขาจะจ่ายเงินให้กับคุณก่อน
คือรอตำรวจสรุปสำนวนคดีนะคะถ้าไม่
สรุปสำนวนครับ ว่าเป็นความประมาทของเขามันจะง่ายในการพิสูจน์
ใช่ อืม แล้วหลังจากนั้นมีการฟ้องคดีอาญาแล้วก็ใส่คดีแพ่งไปเลย
ใส่คดีแพ่งเข้าไปด้วย
นะคะอืม ค่ะ นะคะ
ทำเรื่องนอกจากทำเรื่องฟ้องแล้วแล้ว เอ่อ
ค่ะ คุณพงศักดิ์
มีเอเนี่ยครับเขาเรื่องที่เขาข้ามเลนมาหาเราเนี่ยครับ
อืม
เขาจะมีความผิดไหม
ค่ะ
เอาเขาเขาเขาผิดอยู่แล้วครับเขาผิดอยู่แล้วครับ
อ่ามีสิคะ อืม ค่ะ
อันนี้เขาผิดอยู่แล้วเขาถึงต้องมาชดใช้ค่าเสียหายตำรวจเดี๋ยวก็ต้องสรุปสำนวนอยู่แล้วครับตรงนี้
อืม นะคะ ผิดทั้งคดีอาญาทั้งทางแพ่งเลย
และคดีแพ่งครับเขาผิดอยู่แล้วครับ
ใช่นะคะ ขับรถโดยประมาทนะคะคุณพงศักดิ์
อ๋อ
อืม นะคะ ก็รอเจ้าที่ตำรวจ ลองไปถามเจ้าที่ตำรวจดูให้ภรรยาก็ได้นะคะ ว่าคดีถึงไหนแล้ว
ครับคดีไปถึงไหนแล้ว
นะคะ แล้วเขาจะมีการชดเชยยังไงกับเรา ถ้าเขาไม่มีการดำเนินการชดเชยอะไร แล้วก็ฝากเจ้าที่ตำรวจฟ้องคดีทางแพ่งไปด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะตำรวจเขาต้องดำเนินรีบดำเนินการสรุปสำนวนครับเขามีกรอบเวลาครับ
อืม
กรอบเวลา
ตอนนี้เรียกทนายมาแล้วแล้วผมก็เอาทนายมาด้วยก็
อืม
ก็คุยกันทนาย
ครับ
อ๋อ
ทนาย
ครับ
ค่ะ
ดีครับ
นั่นแหละค่ะดีแล้วใช่ไหมคะ เอาทนายคุยกัน
ดีครับ
แล้วเราก็บอกบอกทนายเราไปเลยว่าเดี๋ยวฟ้อง
ว่าค่าเสียหายเท่าไหร่
ค่าเสียหายด้วยอืม
ครับ
ครับ
นะคะ รอนิดนึงนะคะ คุณพงศักดิ์
แล้ว
หาย
อย่างเงี้ยผม
ค่ะ
จะชนะก็
จะ
เคยเรื่องคดีมันจะดำเนินการ
จะ จะชนะคดีไหมคะ
เอ่อผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าข้อเท็จจริงมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าคุณจะเรียกค่าเสียหายได้เท่าไหร่มากกว่าตอนนี้
อืม ค่ะ
อยู่ที่คุณรวบรวมพยานหลักฐานได้แค่ไหนทนายคุณ เก็บข้อมูลให้
อืม
ที่คุณมีเนี่ยแล้วศาลสามารถนำเสนอศาลได้มากน้อยขนาดไหนอยู่ตรงนั้นมากกว่า
ค่ะอืม
ตรงนี้มันชัดเจนอยู่นะครับรอให้ตำรวจสรุปสำนวนว่าเป็นความประมาทแล้วก็ยิ่งเขาข้ามมาอีกเลนหนึ่งมาหาเลนเราเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วว่าเขาประมาทถูกไหมครับอันนี้อยู่ที่ว่าคุณต้องเก็บรวบรวมค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ปกติคุณทำงานได้เดือนเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วคุณหยุดงานไปกี่เดือนแปลว่าคุณขาดรายได้แล้วค่าขาดประโยชน์ไปเท่านั้นเดือนในกรณีนี้คุณได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคุณพงศักดิ์
ครับ
นะคะ รอนิดนึง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็สำรวจสำนวนนะคะ ค่ะ
แล้ว
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ จะหมดเวลาแล้วค่ะ คุณพงศักดิ์
อ๋อนั้นแค่สวัสดีครับไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณพงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
นะคะ คือถ้าเรื่องมาถึงขนาดนี้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่า
ครับคือจะเป็นการง่ายครับผมเรียนงี้ว่าทำไมถ้าสังเกตผมแนะนำจะแนะนำให้รอให้ตำรวจสรุปสำนวนก่อนเพราะเนื่องจากว่ามันจะเป็นการง่ายในการพิสูจน์ไม่ต้องพิสูจน์เลยว่าประมาทไม่ประมาทเพราะตำรวจเป็นคนชี้แล้วว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เราประมาทหรือไม่หรือฝั่งตรงข้ามประมาทหรือไม่เราพิสูจน์เพียงแค่ค่าเสียหายมันง่ายฮะ
ใช่ อืม อืม นะคะ
เอางั้นดีกว่า
ค่ะ ตอนนี้มีอีกสายหนึ่งนะคะเป็นสายสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
คุณสายชนนะคะ ปรึกษาเรื่องของที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
ครับเชิญครับคุณสายชนครับ
คือข้างข้างเคียงขอขอออกโฉนดที่ดินอาจารย์ครับทีนี้ผมมันชี้ระวังในเขตปิดไปครับผม
ค่ะ
ครับยังไงนะครับ
สามารถสามารถที่จะแก้ไขได้หรือไม่ครับผม
อ๋อคือเข้ามาขอชี้แนวเขตในการออกโฉนดถูกไหมครับแล้วคราวนี้เราไปชี้พาดเข้ามา
ครับ
ในที่ของเราถูกไหมครับ
ครับครับครับผมผมคือคือผมเพิ่งมารู้ภายหลังว่าที่ดินตรงนี้มันมันมันกว้างแปดเมตรครับผมแต่ว่าวันก่อนที่ระวังแนวเขตไปผมชี้ไปหกเมตรครับผม
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ชี้ไปนานยังครับ
อืม
อ่าประประมาณนี้ สาม ใกล้จะใกล้จะครบปีแล้วครับผม
อืม ใกล้จะครบปีแล้วอืม
ใกล้จะครบปีแล้วแปลว่าโฉนดเขาต้องออกมาแล้วสิครับ
ครับครับครับ
ค่ะ ออกมาแล้วด้วยอืม
อ๋อโฉนดออกมาแล้วก็คนก็คงอาจต้องไปทำคำร้องคัดค้านแต่ผมว่ายากแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
น่าจะยากแล้วคุณคุณลองดูฮะแต่ทั้งนี้ไม่มีอะไรเสียหายครับ ไปที่กรมที่ดินที่คุณไปที่เขามารังวัดนะครับ
ค่ะ
แล้วไปทำคำร้องนะครับว่าขอแก้ไขในส่วนของการชี้แนวเขตคาดเคลื่อนไม่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
นะครับแต่คุณไม่ทำนะคุณเสียที่แน่ๆ
อืม
แต่ถ้าคุณทำเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าผมเป็นเจ้าของโฉนดเนี่ยรีบเจรจาคุณเรียกถามว่าคุณจะเอาเท่าไหร่และให้มันจบกันดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปลื้อกันไปลื้อกันมา
ค่ะ
เหนื่อยทั้งคู่ครับ
อืม นะคะ ลองลองไปยื่นคำร้องดูก่อนนะคะ
ครับลองไปยื่นคำร้องดูก่อนว่าขอแก้ไขในการชี้แนวเขตเพราะว่าเข้าใจคาดเคลื่อนแต่
อืม อืม
อย่าให้มันเกินปีครับถ้าเกินปีจบเลยแต่ถ้าตอนนี้ยังพอมีโอกาสครับ
ค่ะ อืมนะคะ
อาจารย์คือคือถ้าว่าแบบนี้ได้หรือเปล่าคือที่ดินของผมคือตอนนี้คือมันเป็นนสสามอยู่ครับผมทีนี้ผมจะไปไปยื่นคำร้องขอออกเป็นโฉนดที่ดินครับผม
ครับ คุณยื่นคำร้องขอโฉนดได้ครับแต่สุดท้ายคุณก็จะมาตายกับไอ้การชี้แนวเขตครั้งที่แล้วของคุณเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วและเจ้าพนักงานที่ดินตรงนี้ถ้ารู้ว่าผิดไปแล้วผมสามารถที่ว่าจะแก้ไข
แก้ไขได้ไหม
แก้ไขได้ครับแก้ไขได้ครับ
อืม ค่ะ ก็ต้องไปยื่นคำร้องอะนะคะ
ครับแต่แต่คนที่ออกโฉนดได้โฉนดแล้วเขาต้องคัดค้านฉันเรื่องมาดูว่าแล้วเขาก็ต้องมานำสืบข้อเท็จจริงตกลงกันแม่ก็ศาลก็ชี้ขาดครับ
อืม อืม นะคะ แต่ตอนนี้คือให้ดีเนี่ย รีบไปที่สำนักงานเขตที่ดินก่อนอืม
ไปร้องที่กรมที่ดินครับใช่ครับแล้วสำนักงานเขตที่ดินนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียกเจ้าหน้าที่เพื่อเรียกเจ้าของโฉนดเข้ามาคุย
ค่ะ
บางครั้งอาจจะเจรจาตกลงโดยเขายอมจ่ายในส่วนที่ได้ที่ดินเกินก็จบครับ
อืม
ครับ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 
นะคะ นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะคะ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของเราเอง ยังไงก็ไปยื่นคำร้อง รีบภายในหนึ่งปีใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถ้าเกินหนึ่งปีก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ก็ช้าแล้วนะฮะคุณสายชนแต่
อืม ค่ะ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ใช่
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
เพราะว่าอย่างนสสามที่เราบอกไปที่อาจารย์บอกหลายๆครั้งหนึ่งปี
แย่งการครอบครองหนึ่งปีใช่ครับ
นะคะ อันนี้จะเกินหนึ่งปีแล้วรีบเลยนะคะสำหรับคุณสายชน แล้วตอนนี้ค่ะอาจารย์หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายได้วันอังคารพุธพฤหัสนะคะ วันพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งเวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาเลยพรุ่งนี้เป็นอาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ